สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอ้ย Tutaphafan Jumpa กันกับเอ้ยกะนี่ค่ะ อุปกรณ์ประจำเฮือนเด้อจ้า มาค่ะ อันมื้อนี้เป็นมื้อฝนตกเด้อค่ะ บรรยากาศข้างนอก ฝนตกลินจ้า ฝนตกลิน ฝนตกลินก็บ่เป็นเตือเนาะค่ะเนาะ อยู่ข้างในก็อุ่นๆ ก็พามากินกาแฟหรือว่าดื่มกาแฟหรือว่าจิบกาแฟค่ะ มาค่ะ เทเลยเด้อ มีการหกออกจากถ้วยอีกเด้อค่ะ เบิ่งเอ้ยเอากระดาษเช็ดก่อนเนาะค่ะเนาะ อากาศมื้อนี้เป็นอากาศเย็นค่ะ มีลมพัดแรง อันแดดออกเป็นอันบางครั้งบางคราว ออกก็ออกบ่ได้เหิงเด้อค่ะ ออกอันก้อนเมฆหนาๆมาบังก็เหี่ยไปเลย <laughs> มาค่ะ เอ้ยนภามาหูบกาแฟด้วยจ้า โอ้ยจะแม่นมีแฮงค่ะ มีแฮง มีแฮง เอานมหอมมานะจ๊ะ กาแฟ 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 กาแฟหกถ้าบ่เสร็จก็ถูกเสื้อผ้าก็เป็นอัน เป็นจุดอยู่นะคะเนาะ เป็นด่างๆอยู่นะคะ ก็ต้องเช็ดเพิ่นซะก่อน มื้อนี้เอ้ยไปเอ็ดตะเลยมาได้เอ้ยนะคุยให้ฟัง เอ้ยก็สาเข้าเฮือนมานี่นะคะ อันนี้มันเป็นตอนบ่ายสาม สามโมงครึ่งพอดีค่ะนี่ สามโมงยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนาทีเนาะค่ะเนาะ เมื่อเช้านี้ออกเฮียนไปตั้งแต่เช้าพู้นน่ะค่ะไปกับแฟนขี่อันอันมอเตอร์ไซค์น้อยไปสกูตเตอร์เนาะค่ะเนาะลมกันหลายหลายลมแรงกรมอุตุเพิ่นก็บอกว่าตอนเช้านี้มันสิเป็นอากาศอันดีอยู่ค่ะมีแดดออกลมพัดแต่ว่าเป็นอากาศหนาวแต่หลังจากอันบ่ายโมงครึ่งไปแล้วมันสิมีฝนตกแดดเหี้ยลมก็พัดแรงแล้วก็เป็นอากาศเย็นเพิ่นก็บอกเด้อค่ะก็ตรงเป๊ะละค่ะพอดีถ้าเอ้ยไปเอ็ดอันเอ้ยไปซอยแฟนเอ้ยเอ็ดงานค่ะเพิ่นเฮอไปซอยก็เลยไปหยิบอุปกรณ์เฮอค่ะเปลี่ยนเครื่องนั้นเครื่องนี้เนาะค่ะเนาะแต่ว่าเผอิญไปแล้วทีนี้แล้วเครื่องที่พันอันพันน่ะเปลี่ยนมันเปลี่ยนบ่ได้ค่ะเอ้ยบ่ได้เอ่ยอยู่เนาะค่ะเพราะว่าเอ้ยบ่รู้จักชื่อเพิ่นชื่ออันเครื่องนี่มันมีมันมีชื่ออยู่เนาะจ้ะเนาะเบิ่งในเฮาเอียมเด้อค่ะก็เลยบ่ได้เปลี่ยนก็ไปลองมาเนี่ยค่ะลองแล้วพอนี้มันเข้ากันบ่ได้มันอันตัวมือนี่มันยาวค่ะยาวประมาณสักสองประประมาณนิ้วบ่ฮอดสองเนาะค่ะนิ้วครึ่งเนาะค่ะเนาะก็เลยเพิ่นอันแฟนเอ้ยเพิ่นก็ลองเบิ่งมันเข้าบ่ได้เพิ่นก็เลยหยุดเพิ่นก็เลยเซาค่ะเพิ่นก็เลยเอาออกมาแล้วก็เลยนะเอาไปคืนเพิ่นคืนนั้นคนที่เพิ่นสั่งมานะบัดนี้ก็ตอนนี้เพิ่นก็อยู่เรือนนำเอื้อยเด้อค่ะเพิ่นก็สั่งของทางอันทางบริษัทสั่งเอาตามอันที่ว่ามันอันเก่าอะนะค่ะที่ว่าแต่ว่ามันต้องทาอันเครื่องนี้ก็ทาอันอาทิตย์หนึ่งก็บ่ติหรอกค่ะเนาะเพิ่นอยากแล้วก็บ่เพิ่นก็บ่ค่อยชอบปานใดว่างั้นเถอะไปบ่ค่อยชอบมันก็เอ็ดแต่บ่ได้เนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันเราต้องท่าเวลาว่างั้นเถอะปะเอ้ยก็เลยไปก็เลยบ่ได้เอ็ดตะเลยหลายค่ะก็เลยอันก็หยิบหั้นหยิบนี่เฮอหน่อยหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เลยพากันมาอันแฟนเอ้ยเพิ่นก็ไปซอยหมู่เพิ่นเอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะอันมันมีงานให้ทำอยู่ค่ะงานซอยกันซี้นะค่ะเพิ่นมาเอิ้นเพิ่นก็เลยไปเอ้ยก็เลยถ่ายหั้นถ่ายนี่ตามประสาเอ้ยค่ะแล้วก่อนก่อนฝนน่ะลงแล้วพากันมาเรือนก็มาฮอดเรือนก็จักประมาณสักยี่สิบนาทีได้เนี่ยค่ะเอ้ยกันก็เลยมาต้มกาแฟเนาะค่ะเนาะมากินกาแฟแฟนเอ้ยมันก็ไปนั่งสั่งของเพิ่นเอ้ยก็บ่ได้ไปยุ่งเอ้ยก็เลยมาอัดกาอัดคลิปกินกาแฟคุยกับอันเพื่อนเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะแต่ว่าพอดีฝนบ่มาลงนี่ค่ะลงปรอยๆล่ะอากาศก็เย็นนะคะทางนี้เย็นๆ อันนี้แฮ่งไซให้ฟังค่ะว่าอันมื้อนี้เอ็ดตะหรือแด่ ก็เอยก็ไปหมดมื้อค่ะมื้อนี้ก็ไปตั้งแต่อันมื้อเช้านี้ก็ไปส่งหลานน้อยไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะพ่อกับแม่เพิ่นทำงาน เดินไปส่งเพิ่นก็มาฮอดเรือนสักแปดโมงครึ่งค่ะแปดโมงตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ จากหั้นมาก็ไปกับแฟนเอย ก็มาฮอดเรือนนี่ก็บ่ายสามโมงครึ่งเนาะค่ะเนาะก็มันก็หมดมื้อเด้อค่ะเอยก็ได้ จักหน่อยก็เฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ทำกับข้าวทำอาหารกินค่ะ อันนี้ก็เลยมานั่งอันต้มกาแฟพากันคุยกันซะก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะยังบ่ได้ลงคลิปว่าอันพากินกาแฟเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ คลิปประจำเฮือนเนาะค่ะเนาะหมดไปแล้วนะคะหนึ่งถ้วย กาแฟหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยก็เอยก็สิบอกอันเพื่อนๆว่าอันขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้ามาทักทายเอยค่ะ เข้ามาทักมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะมาสวัสดีกันก็ชื่นใจค่ะ ผู้เหลือบ่ทักก็บ่เป็นเตอค่ะเลื่อนออกไปค่ะ ผู้เหลืออันคำว่าเอออยากมากินกาแฟก็เอ้ย Tutaphafan มื้อนี้เราพามากินกาแฟก็เข้ามาเบิ่งเอยมานั่งจิบกาแฟนำเอยนะจ๊ะเด้อคำว่าบ่มื้อนี้ก็เป็นมื้อหน้าเนาะค่ะเนาะคันเพื่อนบางคนเพิ่นก็ยุ่งเนาะค่ะเนาะบ่ติดอก การทำมาหากินนำชีวิตประจำวันผู้เหลือก็ได้แม่นบ่เห็นกันก็ทักทายกันก็ดีใจค่ะ เอยนี่ดีใจขนาดแล้วก็ ก็ได้คุยเนาะค่ะเนาะได้คลิปของการทำคลิปก็คือการได้ผ่อนคลาย ได้มีหมู่เนาะค่ะเนาะแล้วว่าถ้าเฮาผ่านเฮาเจอคนมาเบิ่งเฮาหลายมันก็ได้เงินใช้เนาะค่ะเนาะถ้าพูดกันตรงๆก็บ่ได้ต้องออมแม่นบ่ก็เป็นการดำรงชีวิต อันนี้ก็ทำแล้วก็ม่วนมีความสุขอันนี้ก็ที่เอยทำนี่ก็มีความสุขค่ะ ได้พ้อหมู่พ้อคู่เนาะค่ะเนาะได้เห็นหลายอันหลายอันประเทศว่างั้นน่ะไปที่เฮาไปทักเพิ่นเพิ่นมาทักทักเฮาแม่นบ่ค่ะก็บ่แม่นว่าเพิ่นมาทักเฮาแล้วเฮาน่ะบ่ไปทักก็บ่ได้เดะค่ะ การทักทายกันนี่ต้องก็มีทั้งอันเพิ่นว่าสิเหลือก็อันทั้งผลลัพธ์เนาะค่ะเนาะทั้งผลลัพธ์แล้วก็อันแล้วก็ต้องไปทักกันแม่นบ่ค่ะ ถ้าว่านำมาหาเธอเจอคนอื่นมาทักนี่ก็เพิ่นก็ทำช่วงแรกๆเนาะค่ะเนาะหลังจากนั้นไปเพิ่นก็หนีหายไปเด้อค่ะ มันค่าอยากเป็นหมู่เป็นคู่กันนานๆก็ต้องเข้าไปทักกันค่ะบ่คุมื้อก็บ่เป็นเตอค่ะ อันเหิงๆก็ไปได้เห็นหน้ากันไปอันเอารูปหัวใจหรือว่าโชว์นิ้วหัวแม่มือขึ้นแบบนี้เฮอนะกันเนาะค่ะเนาะแค่นี้ก็คนก็มีความสุขเด้อค่ะ แค่คำว่าอันเนี่ยค่ะ เอาหัวแม่มือโชว์ขึ้นแบบนี้เนาะค่ะเนาะแล้วก็คือว่าสบายดีแล้วก็เฮามาเห็นตัวแล้วเด้อซินี่ค่ะ ถ้าเฮาบ่ไปทักเพิ่นเลยเนี่ยเพิ่นก็เงียบหายไปมันก็บ่คักเนาะค่ะเนาะเฮาก็ต้องมีการที่ว่า มีการให้เนาะค่ะเนาะให้ตอบ เพิ่นให้มาเฮาก็เฮอตอบให้เฮอตอบไปแม่นบ่คะอ่ะเอยก็เว้าไล่ไปเต็กเด้อค่ะเว้าม่วนๆเนาะค่ะเนาะมื้อมันฝนตกก็เลยกินกาแฟอากาศข้างนอกก็ครึ้มๆค่ะบ่แน่คลิปหน้าอาจสิพาปักดอกไม้เด้อจ้ะเด้อ <laughs> มาส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็ได้เอยก็เว้าไปเต็กถ้าได้เว้าแล้วก็ได้ก็เฮอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขค่ะเข้ามานั่งจิบกาแฟก็ Tutaphafan ก็คือมีแต่ความแฮปปี้เด้อจ้ะเด้อแล้วเอยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ